ช้าๆนะครับ ถอดมา slow slow นะครับ ดูที่แหวนนะครับไม่ต้องมองหน้าผมนะ นะครับแหวนเนี่ย ครับ comeback กลับมานะครับ นี่แหวน comeback กลับมา บางคนบอกว่าเอ้ยแหวนเนี่ยมันเล่นอะไรได้บ้างครับเล่นอย่างนี้ได้นะครับ ปั้ง แหวนแบนเออแหวนแบนแบน บีบสแตนเลสแบนนะครับเป็นห่วงแหวนนะไม่ต้องเป็นห่วงครับแบบนี้นะครับ สบายสบายสำหรับฟุก Devil Hand เยี่ยม